ตรงนี้พามาดูสวนยางนานะคะ ยังไม่ได้ตัดต้นไม้ตัด อ่า ต้นหญ้าเลย เครื่องตัดหญ้าเสียเอาไปซ่อมอยู่จ้า ก็เลยไม่ได้ตัดเลย นะ ยางนาเรา มีแต่ต้นสวยๆ สูงๆ ทั้งนั้นเลย ผิดกับที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ทั้งที่ปลูกพร้อมกัน ทางนี้จะสวยกว่า อาจจะเป็นเพราะร่มรื่นแล้วก็อยู่ใกล้กับห้วยน้ำนะคะ ห้วยน้ำนะคะเนี่ย น้ำอ่างเก็บน้ำนะคะ นี่คือหางอ่าง ต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนะ สูง ต้น ต้นใหญ่ทุกต้นเลย วันนั้นพี่เขยพี่ชาย มาหาปวกเห็ดปวกอยู่แถวนี้นะคะ ได้เอาไปขายเป็นพันเลยนะคะเพื่อนๆ จงก็ไม่รู้หรอกว่าจงนอนเฝ้าเห็ดปวกอยู่ จงหาไม่เป็น เห็นไหมคะ พี่ชายล้มหญ้าเต็มเลย เขาบอกไปหาเห็ดอยู่แถว ห้วย เอาไปขายได้เป็นพัน ครั้งหน้า จงจะจำไว้ว่าตรงนี้คือที่หาเห็ดปวก จงก็จะมา ดูบ้าง แกเป็นคนหาเห็ดปวกเก่งค่ะพี่ชาย เห็ดปวก เห็ดเผาะ เห็ดอะไรแล้วแต่ ไอเราก็หาไม่เป็นหรอกว่า หายังไงอะไรยังไง ผีเสื้อหรืออะไรมันบินเต็มไปหมด ยิ่งเป็นป่ารกๆอย่างเงี้ยยิ่งดีใหญ่เลยเนาะ นะคะ แกหาจนต้นหญ้าพี่จงล้มไปหมดเลย พี่สะใภ้บอกว่าก็ไปหาแถวห้วยนั่นแหละ
โอ้
เอาไปขายได้เป็นพันเลย
อยู่ตรงนี้ลุงเนียงเล่นสะเละหมดเลย
อืม เราจะได้จำไว้นะคะว่าที่ห้วยนี้มี เห็ดปวกอยู่ โอ้ยตั๊กแตนเยอะจัง ตั๊กแตนเพื่อนๆ เยอะมากเลย ไม่ใช่ตั๊กแตนสิ ผีเสื้อน้อย มีตั๊กแตนเป็นบางส่วนแค่นั้นเอง อืม เต็มเลย น้ำยังไม่มาเลยค่ะ ปีนี้ท่าทางจะแห้งแล้งเนาะ ตอนนี้พี่จงอยากได้แมคโคร ไม่แน่ครั้งหน้า ขอไปหาเงินก่อนนะคะเพื่อนๆ ครั้งหน้าให้หมดฝนก่อน เราจะขุดแมคโครกันช่วงหน้าร้อน น้ำแห้งแล้วนะคะ เราจะขุดกัน อ๋อ ยางนาพี่จงสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นเวลาสามปีนะคะเนี่ย สามปี ได้เท่านี้แหละ แต่ละต้นสูงไม่เท่ากัน ต้นนี้ก็สูงใหญ่ สามปีเหมือนกัน อ่า สามปีเหมือนกัน โอเคค่ะ นี่ก็อ้อมไป นี่ก็ปลูกพร้อมๆกันนะคะ มีต้นใหญ่ต้นเล็กคละกันไปนะคะ แล้วแต่ความเจริญเติบโตของเขา อ้อม อ้อมสระ นู่นต้นสุดท้าย นะคะ อันนี้ที่เราชอบมาเดินเล่นกัน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สี่นาทีละ <laughs>